ตำหุงปิ้งปลา
สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวจอนนี่ แล้วก็ครอบครัวสุขสันต์หรรษาอีกแล้ว อันนี้เฮาขูดมะพร้าวเฮ็ดหยัง
เฮ็ดบั้งข้าวหลาม
ขูดมะพร้าวเฮ็ดบั้งข้าวหลามเด้อพี่น้อง อันกะโป้นั่นเด้ ขูดเบิดบ่
จักเลย คือหลายแท้
มื้อนี้นำเสนอเมนูอันปิ้งไก่ตำ เอ้ย ปิ้งไก่ว่าซั่น <laughs> ปิ้งปลา เฮาไปงมปลาน้ำคอนเลยพี่น้อง ตำบักหุ่ง ให้อันเจ๊ฝนเพิ่นตำ เดี๋ยวเจ้าสิตำบ่ เจ้าตำก็ได้เป็นหยัง
เป็นปลาเฮ้ย ผู้นั้นก็ได้ สิเฮ็ดเวียกข้อยสิได้
มืดบ่พี่น้อง นี่เราก็จะขูดมะพร้าวไปอัน ใส่บั้งข้าวหลาม แม่นบ่ มาเข้าไว้แล้ว หรือว่ามื้อแลงเขาจั่งเฮ็ดบ่
มาเลยเด้
โอ้ เฮ็ดตอนนี้เลยแม่นบ่
เฮ็ดอันนั้นนี่แล้ว กินข้าวก่อนแล้ว จังสิได้เผา สิได้อันนั้น
โอ้ อัน
บ่ได้นึ่งเลยบ่ ข้าวใส่แบบเข้ามาก็ได้บ่
ใส่เข้ามานี่แล้ว ไผสินึ่ง
บางคนก็นึ่งได้ค่ะ ใส่กะทิ ใส่น้ำตาล
อันนั้นได้ เฮาบ่ได้นึ่งได้ เฮาเฮ็ดนะ มาเข้ามันในๆ แล้วก็ไปเผาฮักสุกเอง เพราะว่าข้าวอันเหนียวเฮาแบบ ข้าวเหนียวเฮาบ่ได้คือข้าวเจ้าเด้
บ่ได้ ยันว่าใส่น้ำตาล ใส่กะทิ ยันมันบ่สุกเด้
โอ้
สุกหั้นแหละเนาะ
สุกคือกัน ขนาดมาในๆ นะ
ในได้มาแต่เช้า
เอาใบมะไฟนะมาใส่
กล้องน้อย
ตอนนี้ก็ล้างใบเตยอยู่พี่น้อง ใส่ใบเตย ใส่กะทิ ใส่อันมะพร้าว ใบเตยก็อยู่สวนเฮาเนี่ยเนาะ
เก็บมาจากสวน
บ่แซ่บให้ฮู้ไปพี่น้องเอ้ย ซอยแล้วพี่น้อง
ซอยใบเตย
ซอยใบเตยแล้วสิไปปั่นบ่
ไปปั่น
ปั่นเอาน้ำใส่พี่น้อง หอมๆ หอมใบเตย แต่ว่าอันดอกอัญชัน ว่าสิใส่ดอกอัญชันให้ข้าวนิ่มแล้วก็ข้าวเป็นสีแร่หั้นนะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเอาดินมาถมเมื่อวานนี่ล่ะ ไปเบิดแล้ว
ดอกอันนั้นก็ไปเบิด ดอกเอาน้ำภูเก็ตนะ
ดอกอีหยังก่อ
ดอกดาวเรืองอัน
โอ้
กุมมายีค่ะ
ต้นใหญ่ๆ หั่นตัว
บ่ได้แนวจ้ะ พอสิดกไปก็บ่ดก
อีนุ้ย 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 อีนุ้ยมาให้เพิ่นเบิ่งดู เพิ่นว่าอีนุ้ยให้เบิ่งแน่ ถ้าอีนุ้ยให้เบิ่งแน่ รีวิวอีนุ้ยใหญ่ส่ำใดแหละว่าซั่น น้องต้า
ไปจกสองนิ้วได้
อีนุ้ยอยู่ไสแหละ
เอาอีนุ้ยมาให้เอฟซีเบิ่งแน่ เอฟซีอยากเห็นอีนุ้ย
แต่อีนุ้ยนี่
อีนุ้ยมันกินเก่งคือผู้เจ้ามันอยู่บ่ เพิ่นว่า
กินเก่งกระดอ
ยัด ยัด อีนุ้ยยัดขนมนำ
ยัดขนมนำมือ โอ้ย อีนุ้ยก็ได้ ดื้อคัก ยัดขนมนำอันเจ้าของ
ดักดีได้ล่ะ ดักดีเด้ มาแน่แม่ อีนุ้ยก็ดักดีผู้เจ้า ผู้เจ้าก็ดักดีอีนุ้ย เอ้า
<laughs> <laughs> บัดนี้เอาไปซอย ซอยแล้วก็ไปปั่นพี่น้อง
ปั่นเอาน้ำ
แม่น บั้งข้าวหลามเฮาก็เอาลำเดียวได้หลายบั้งอยู่เนาะ ปั่นใบเตยเด้อ ใส่ใบเตยแล้ว แล้วก็เทลงไปเลย ตองพี่น้องเอ้ย ตองบ่ให้อันเศษใบเตยหั่นอันถืก
เอาอยู่บ่ขี้มันไว้ใส่อัน อัดปาก
เอาหยังอัด เฮาสิเอาหยังอัดปากซะ
ใบตองก็ได้เนาะ
นี่พี่น้อง น้ำใบเตยหอมๆ เขียววุ่นๆ
หอมนะ
ไปอัดปากมันบ่ เอาใบเตยแล้วไปอัดปากมันนะ ในส่วนผสมของเฮาก็จะมีน้ำตาล มะพร้าว
เกลือจักหน่อย
เกลือจักหน่อยพี่น้อง กะทิ ใบเตย
น้ำใบเตย
ข้าวพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดบั้งข้าวหลามนะ พี่น้องเอ้ย อยากแล้ว <laughs> ไปเบิ่งตอนเฮ็ดกันเลยพี่น้อง ผสมแล้วเด้อพี่น้อง บัดนี้นะ
เกลือใส่
เริ่มผสมแล้วเด้อพี่น้อง
ใส่จักหน่อยเกลือนะ
เกลือใส่นิดนึง พอมีอันนั้นเนาะ ตัดอันรสหวานรสอันนั้นพี่น้อง ให้มัน คันบ่ใส่เกลือมันสิออกหวานจืดๆ บ่ค่อยหวานเนาะ
เออ พอแล้ว อ่ะ กะทิ
ใส่กะทิลงไป จ้ว เกลียนอยู่ปะ เกลียนอะไรปะ นี่ ใส่มะพร้าวเด้อพี่น้องเด้อ อันน้ำตาลใส่เบิดทำบ่ ว่าติ
ใส่เบิดแล้ว
หวานบ่ โอเค มักหวานอยู่แล้วละเฮานี่
เออ น้ำกะทิเนาะ ก็เรียกว่าน้ำอันนาข้าว
โอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาจะไปนึ่งก่อนเด้อ ย่านบ่อัน ย่านเผา ย่านอันบ่สุกใส่กะทินะ
ไม้มันหนาๆ เด้
คันส่วนหลายก็จะเอาแถวเหง้าเด้ไปเฮ็ด ปลายก็จะบ่ค่อยเอา แต่ว่าเฮาละมักปลาย แต่ว่าปลายจี้กินง่าย ใส่น้ำตาลเด้อพี่น้อง มะพร้าวแล้วก็น้ำตาล นี่
คนไปชิมเบิ่ง มันบ่หวานก็ใส่อีก
นี่พี่น้อง หอมแน่นอน ใส่อันนี้ ใบเตยพี่น้อง ป้า สีเป็นตากินแท้ ถ้าไปเฮ็ดแต่เช้านะ แช่ไว้ดนๆ แห้งสิคัก แห้งเข้าให้เป็นสีใบเตยเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่ แต่แซ่บให้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยคนคนคน อัน ที่เราก็เสียมาอัดเด้อ เราก็จะคนไปเรื่อยๆแบบนี้แหละพี่น้องนี่คนคน คนไป นี่ คนไปคนไป หายแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
ให้แล้วค่ะ
โอ้ย
มะพร้าวได้กว่าอัน
แม่พี่น้องนี่เป็นตาแซ่บเด้
ข้าว
ส่วนผสมบอกไปแล้วบ่
บอกแล้ว
มาไทย เดี๋ยวบอกเลยว่าเวลาพาออกมาอัน คนละเครื่องเขา ต้องให้น้ำลงไปน้ำเด้อ มันจะสีเต็มเนาะ
แม่น พี่น้องเอ้ย
เกาะยากจะได้เกาะบาง
บ่มีแนวแหย่ลงให้มันลงบ่
จักเลยแย่ไปยังมันทัน
เป็นเจียขาด
อืม
ลงฮะแล้วอย่างสิบลงเด้เฮาสั้นเอา เฮาอยากเอามือได้เนาะหยุ่มใส่เนาะ
เอาเด้อพี่น้องเอ้ยถ้ารุ่นน้ำกันเด้อบัดนี้สิเป็นบั้งข้าวหลามแล้วสิเป็นบั้งข้าวแหลม ถ้าเบิ่งตอนเผาสิออกมาเป็นบั้งข้าวหลามบ่จ้า
แม่นควมเขาต้องเอาอันนั้นมาอันนะ เอาตอกมาสิแง่
สั้นลงได้ไหนนี่นะลงบ่
เศร้าเราก็เอายังไงแต่ว่าเขาแย่เขาไปถือเจี้ยมันเจี้ยมันก็ขาดแต่ว่า
สั้นเอา
สั้นเอา
อีกอย่างครึ่งหนึ่ง
เนี่ยครึ่งนึงเลยพี่น้องเอ้ยเสียดายเลยเนาะ
มีแต่ว่ามันเต็มอยู่เรื่อยเด้อ พอเอาไปเผายันว่าหั่นดอก
บ่เต็มเพราะว่า
เขาบ่ต้องใส่เต็มแบบอันนั้นหรอกเนาะ
แม่น
เอานะอาจจะเอาไปตองเขาเอามาอยู่บ่ ไปเอามาได้ไปตอง วันที่หนึ่งจากอันนั้นก็ได้
แม่น เรื่องจังอัด พี่น้องเอ้ยบักพร้าวหลายมันเข้าอีกเขาว่าเข้าซะอีกนี่
อืม ใส่อีกบ่
ซะอีกแล้วเข้านะ
ไม้เฮาสิพอบ่
ข้าวหลายก็เข้าไปมันสิบ่แข็งบ่ตี้ อย่าแบบ แกะมาแบบแตกชั่ว
โอ้ยยันว่าอันไม้เฮาและสิอันนะ
พอหั้นแหละ
อยู่โน้ก็มีเนาะ
แมนอยู่นอกก็มี
ใส่สิหวานอยู่บ่จันนี้
หวานหั้นแล้วน้ำตาลบักหลาย
เติมเติมซองซองอันนั้นได้
หวาน
เติมซองโจกไปได้ค่ะ
ถ้าบ่ใส่ใส่ก็ยังหวานเลยน้ำตาลใส่อีกบ่
ใส่อีกเฮ้ย
บ่ใส่ไหม
ใส่น้ำตาลเท่านะ อยู่นอกบ่
พี่น้องเอ้ยนี่
เขาเติมข้าวซองโจกแล้ว
ต้องใส่ข้าวหลายๆพี่น้องใส่ข้าวน้อยย่านมันบ่ติดบั้งข้าวหลามย่านบ่ติดบั้ง
หลาวเซลเฮือไปไว้ใส่บ่
โอ้ตัวมันยา บ่ เอามาเติมอีกบ่
ได้แหละน้อยๆเอาพี่น้องเอ้ย พออยู่พอกิน
ข้างบ้านอีกเลย ข้างบ้านกับผู้ละอันผู้ละอันเด้
แม่นบ่ ยายข้างบ้านเนาะ
แล้วจะหาย เขาว่ากัน ติ๊กก็อยู่นอนอยู่เฮือนซื่อๆ
แม่นหยัง ใส่เลยไม่เครื่องหั่นน่ะใส่เครื่องแล้วก็มาอันตัว ใส่เครื่องแล้วมาตำมะฮุ่งตำมันกินข้าว ปิ้งปลานี่
ยกให้ได้บัดนี้บ่เฮ็ดกับข้าวยกให้เจ๊บ่มานี่นะบ่
แม่น ให้เพิ่นตำ เอาสิปิ้งปลาก็ได้
มันไผ่มอสบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
ยังอยู่ดอกพี่น้อง พี่น้องเอ้ยสิปิ้งปลาบ่ได้ไกลเฮาไปงมเอาปลาค่อนนั่นแหละได้หลายหลาย แล้วล่ะบ่
กำลังเคลียร์คนสาบดินเลยอยู่
แล้วก็มาตำมะฮุ่งป๊อกๆเอาบัดนี้
เฮ็ดจะได้มีรายได้นอนก็ซื่อๆมันมีเงินใช้กันบ่
หวนเฮาสิบ่พอ
<laughs> พออยู่ดอก
มีหม้อใหญ่เอาหม้อใหญ่มาต้มโลด
แม่น
เดี๋ยวเราตั้งใส่เอาน้ำใส่เนาะ
แม่น ต้มให้มันท่วมบ้าง
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันจะแซ่บยักซดเดี๋ยวหอมหอม เป็นคนแบบนี้ได้เฮาเห็นหยังหอมๆอ่อนๆอยากซดอยากกินอยากกัดโลดได้ โอ้เหียครึ่งหนึงแล้วพี่น้องเอ้ย
เขาเอิ้นว่าหยัง
ฮะ
เขาเอิ้นว่าหยัง
เพิ่นอีหยัง
เขาเอิ้นว่าอยากสดจะกิน
ซดนี่แหละ
เฮ็ดอิหยังก็จะกินไปหมด
ไปเห็นอันมันพี่น้องเอ้ยมันเทียนก็อยากกินอ่อนๆยำคือสิแซ่บ <laughs> โอ้ยไฮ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 
ข้าวสิหมดเดี๋ยวจะนี้
ฮะ
สิหมดเดี๋ยวยังจักบางบางเขานะ
สาม พอดีเนี่ยนะ จากบ้างนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดบัง
น้องตากับน้องตีเขาเปิ้นได้สอง
<laughs> ได้กินคนละบังเนาะ
ค่ามะพร้าวเขาเจ้าอีกนะ <laughs> เอาเงินในเขาเจ้าเขาเจ้าก็บ่เอา
นะ แม่นบ่
เออ
โอ้ยพี่น้องจะได้กินอยู่บ่นี่ฮะ ข้าวมะพร้าวอีกนี่ ข้างบ้านอีกนี่ยายนี่นะน้องตีน้องต้าอันพวกเฮ็ดจะได้กินอยู่บ่เนาะ เต็มโพด เต็มโพดมันอัดบ่ได้ หัวทางนี้นะเป็นนี่อยู่
เราสิอาบน้ำอะไรบ่ เต็มเลย อ้าวเปียก
ของเข้าไปพี่น้องของเข้าไปของเข้าไป แมงวันสมาหลายแท้ ตั้งสั่งแมงวันนี่นะสั่งไป
ซื้อแนวติดมาให้ยังบ่ได้แกะ แกะ
ซื้อน้ำติดมาติดมันเบิร์ดนี่
บ่เบิด มาอยู่เรื่อย
เอาหอคือบอกอัดพร้อมมันยังเอาใส่อันนี้วิธีอัดนี่
ๆเออ
นั่นแหละนะลืม เห็นบ่ ยานแต่บางบ่พอเข้านี่สิบ่พอ <laughs>
โอ๊ย
เอาข้าวไปเอาอยู่ใส่
เอามา งานนี้
พี่น้องนี่ หลังจากที่นึ่งแล้วเราก็จะไปเผาไฟเอาไฟแล้วกันนี่
อันนี้พอแล้วเรียบร้อยเป็นบ่
เอามาแกะแม่นี่เผาไฟแล้วเด้อพี่น้องจะได้หอม
แกะเบิ่งดูมันสิงามอยู่บ่
พี่น้อง ข้าวหลามบ่าวจอนนี่งามบ่ นี่
คือสีเขียวงามแท้
สีเขียวงามแล้วใส่ใบเตย
อ๋อปั่นใบเตยใส่ โอ้มันห่อดีๆเลยพี่น้องเบิ่งไหม นี่เปลือกมันห่อดีขนาดงามงามอ้าย
อ๋อหักหักจับจับ พี่น้อง
งามขนาดพี่น้อง
นี่
พี่น้องเอ้ยพอดีกินเต็มปากเต็มคำกลมอุดหลุดอยู่
แซ่บ แซ่บแฮง หอมหอมหวานหวาน
ครับ
หอมมะพร้าวหอมใบเตย
สีเขียวแซ่บขนาด
แซ่บ
ครับพี่น้อง
แซ่บอีหลีเนาะ
หอมพร้อม
หอมหอมหวานหวาน โอ้ยพี่น้องอยากให้พี่น้องได้กินนำเด้ แซ่บแซ่บ
แซ่บพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวหลามกับบ่าวจอนนี่อยากให้มากินนำเด้แซ่บแซ่บ
หอมน้ำใบเตยมันหอมหอม หอมแซ่บ
ข้าวไม้ยังจะแซ่บ
หากมาในบ้านอำมาลาพี่น้องเอ้ยก็เลยเมื่อย
เขาจะมาบ้านเจ๊อำมาลาเด้อคลิปอันที่ให้บางต้นก็จะให้มาแต่ตอนสวยเพื่อนพี่น้องก็เรียกจน2 ทุ่มแล้ว ถ่ายไว้ไปมาแล้วเขาจึงค่อยมาเผาเพราะว่านึ่งปะไว้มาค่อยมาเผามาแกะกินพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บแฮง ข้าวหลามบ่าวจอนนี่แซ่บบ่
ของพาราแม่บ่ใส่น้ำตาลกัน
พี่น้องท่านก็จะขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนี่และกระเตพลานำเด้อ สบายดี
สวัสดีจ้า สบายดีจ้า